ตอนนี้ก็กำลังเทสกระบอกนะครับ กระบอกเครนครับ เวลามันชนกับบูมอะครับ ถ้ามันบ่ได้จังหวะหรือมันเข้าเอียงๆแน่มันก็สิลั่นครับลั่นต่ำเลย ตอนนี้กำลังเช็คเบิ่งอยู่ครับนี่ ครับตัวขากระบอกเนี่ย เบิ่งจังหวะมันเข้าแล้วครับ พ่อ
มันเป็นห้อยนี่ที่ลองได้ไหม ลองเป็นห้อยปาก ตั้งมันขึ้นอีก นะ
เบิ่งนะครับ เดี๋ยวจะปรับใหม่นะครับ มันขึ้นไปสูงหมด ปรับใหม่ เนี่ยเอา
เพราะว่ามันเป็นปักเลยนี่
ตอนนี้ก็ตั้งกระบอกใหม่นะครับ เอาขยับขึ้นอีกนิดนึงครับ ลองตั้งนอนมั้งครับ ตอนนี้กำลังตั้งนะครับ นี่ครับ สังเกตกระบอกครับ อาจจะโอเคแล้วครับ บ่มีเสียงแล้ว คือถ้าเอาลงมาน่ะ ลายนี่คือมันลั่นเลยครับ ต่ำเลย ปรับได้นะครับเนี่ย กระบอก ครับ มีหม่องปรับอยู่ครับ โอเคครับ สวย